ลาบปลาแซ่บขนาดมือ จักว่าไปได้สิริก็ได้ บ่มากินข้าวบุญ ลาบปลาดุกข้าวเหนียวฮ้อนๆเอ้า
ข้าวขึ้นหน้า ปลาขึ้นเล้าผัวข่อยไปไหนเนาะนี่
ถ้าจะรอเงินมา กินหรือบ่กินมั้ยแม่
โชคดีแต่เรามาพอมาเขา
อืม
ก็กินแล้วเนาะหิวเขากระดอกกระเดียเว้ย
อืมเดี๋ยว
ป้าดเฮา
ลาบปลาดุกครับ
ลาบปลาดุกจะซื้อมาดิ
อืม อืมเฮ็ดเองอะเนาะ
เฮ็ดเองเลยดิ
เออ ซื้อเฮ็ดหยังเฮ็ดเป็นอยู่อะ
ปื๊ดคือสิได้กินฝีมือผัวแท้เนาะมื้อนี้ <laughs> คำใหญ่ๆไปเลยอันนี้แม่นกล้องเขาหลุดบ่เนี่ย
มาแข่งข้างบ้าน อืมของเขาเรารุดอ่ะแต่จะกินที่ไหนหูจักอยู่อ่ะ
เออก็ฮู้จักอยู่ล่ะเฒ่า
อิหยัง
ข่อยมั่นใจเจ้าว่าคักๆข่อยใส่คำใหญ่ๆเลยเฒ่า
อืมอืมแซ่บด้วย คือโดนทำไป อืมว่าอยู่ฟัง คอยไปให้กับข้าวให้หมู่คอยกินน่ะมันว่าบ่แซ่บคอยใส่กำปั้นใส่เทื่อเดียวเลยสลบกับหม่องเลย สลบเลย มีบักอันนึงคือกัน ขอยลาบไก่สู้กินเนาะ หวานน่ะ มาสดไก่อันน้ำต้มไก่มาซิมลาบไก่ข่อยว่าบ่แซ่บข่อยตบบาดเดียวเลย สลบเลย
เจ้า
อืม
ผู้ใดจังกล้าว่าเจ้า เจ้าจะกินแซ่บ
แซ่บบ่อืมแซ่บเนาะ
ผู้ใดสั่งกล้าว่า
ลูกโดดใส่ไว้อ่ะอืม อืมแซ่บเพียง เนื้อข่อยก็เมียนแล้วได้แล้ว
จีเท่า
ผู้หนึงเฮ็ดยากคือหยังเนาะ
จีเท่า
สิมาบอกว่าบ่แซ่บบ่แซ่บก็เจอสันแข้งคนแล้ว
จี
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแล้วนะ
อืม เดี๋ยวกินข้าวแล้วค่อยไปเยี่ยมมันอยู่โรงพยาบาล
เขาลงไปแล้วจีเท่า
เอ้าเข้าโรงพยาบาลแล้วเจอสันแข้งเนาะ
อ๋อเจ้าก็เห็นเขารุนแรงนี้
เอ้า ข่อยสาเหตุให้กินมาว่าบ่แซ่บเบิ่งซะแล้ว เจ้าลองเว้าเบิ่งแหน่บ่เชื่อ
บาดนี้มันแสบอยู่เนาะแสบ
เว้าแม่ว่าบ่แซ่บอ่ะ ว่า
เท่าแต่ว่าข่อยอิ่มหน่อยได้บ่
หืม
อิ่มได้บ่
กินเข้าไป เออ
ข่อยกินครับ
เฮ็ดให้กินเราอย่ายากเด้อย่ายากเด้
ข่อยบ่ได้ยากยังกินเจ้าเย็นนี่อร่อยมาก ข่อยกินคำน้อยๆได้บ่เรา
ทำยังไง
คำใหญ่ๆอีกดิ
อืมเอาอืม อืมแซ่บคือยัง ต้องบ่แซ่บเบิ่งซะแล้ว
ทั้งเค็มทั้งสมเลยเนาะทั้งเค็ม
ได้ฟื้นโรงพยาบาล เว้าอีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้อเว้าไว้ก่อนเด้อแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
อืม
ทั้งเค็มทั้งสม
นี่หลายเข้าไปยัง ลูกเดือนใส่ไป อืม
อืม
แซ่บคือหยัง เอากินทำไม เอาล่ะ
วางละ
อืม
อืม
ยัดเข้าไปผัก
ยัดเข้าไปผักยัดเข้าไป
มีประโยชน์
นี่ประโยชน์ยัดเข้าไป
แล้วว่าบ่แซ่บบ่เสียแล้ว
เค็มเค็ม
นี่หยัง
ฮะ โอ้ย คันมีปลาเค็มกินกับนี่คือสิแซ่บซะเนาะ
มันบ่มี มีเท่าใดก็กินเท่านั้นแม่มึง
จ้าจ้าคือว่าไม่ชื่อดอกเจ้า
แซ่บจัง
ชิมกับชิมยังกล้าว่าแซ่บอยู่ ในโลกนี้บ่มีผู้ใดเห็นแซ่บตอนเจ้าแล้วเฒ่า อีหลี